เพราะทุกอย่างต้องขับเคลื่อนด้วยเงิน ทุกวันนี้น่ะ มีแต่คนมีปัญหาเรื่องเงิน พี่พงษ์ก็มีปัญหาเรื่องเงิน ทุกคนมีปัญหาเรื่องเงินทุกคนเลย ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนมันเยอะมาก แต่ก็อยากจะยกตัวอย่างให้อย่างตัวพี่พงษ์เองเนี่ย ค่าใช้จ่ายเรื่องยาเรื่องอะไรเยอะมาก และพี่พงษ์ก็มีรายได้จำกัดมาก แทบจะไม่มีเลยถ้าเทียบกับคนปกติ แต่ว่าพี่ก็อาศัยด้วยแบบว่าประหยัดสุดชีวิต เพื่อที่จะให้พาตัวเองและครอบครัวผ่านอุปสรรคไปได้ มันอยู่ที่ว่าถ้ามันช็อตจริงๆน่ะ เราต้องแบบว่า ถึงขั้นที่แบบ ไม่ต้องกินอะไรที่เราอยากกินแล้วเราก็ต้องไม่ต้องกินเลยนะ คือเราต้องพาตัวเองให้รอด โดยที่เราแบบไม่ต้องร้องขอจากใครอะ อยู่ให้รอด อยู่ให้ได้ แล้วก็อยู่ให้เป็น เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปเอง มีบางทีนะ สังคมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราช็อต เลือกที่จะไม่เข้าสังคม ชีวิตทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ แต่บางที สังคมมันก็บังคับให้เราต้องจ่ายเนาะ เราก็ต้องจ่ายไป บางทีก็ยอมติดหนี้เขา เพื่อที่จะให้ผ่านตรงนั้นไปให้ได้ก่อน แต่ถ้าสำหรับคนปกตินี่เขาก็มาเคลียร์มาอะไรได้เนาะ แต่อย่างตัวพี่เองเนี่ย พี่เลือกที่ว่าจะบางทีใช้เท่าที่มี ถ้าว่าติดหนี้มันก็ต้องแบบค่อยๆผ่อนเขา ซึ่งว่าก็พยายามที่จะไม่ติดหนี้ ไม่ต้องท้อหรอกชีวิตคนเราน่ะ มันมีอะไรที่ต้องลำบากเยอะ มันมีอะไรที่ต้องอดทนเยอะ จะไปกลัวอะไร อย่างพี่พงษ์เนี่ยพูดเป็นผู้ป่วยติดเตียง ปัญหามันเยอะมาก ค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก แต่เราก็ต้องสู้อะนะ สู้จนถึงที่สุดแหละ มันไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้หรอก ถ้าเรามีสติอะนะ สติเท่านั้นที่จะพาให้เราขับเคลื่อนชีวิตไปได้ ยังดีที่ว่าพี่พงษ์อยู่บ้านนอก บ้านไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อ ซื้อแต่กับข้าว ปานนั้นก็ยังช็อต คิดดูสิ ไม่ต้องเครียดนะคะ เมื่อเจอปัญหาอะไร ก็ ประหยัดไว้ ประหยัดให้ถึงที่สุด แล้วช่วงที่เจอทางตันมันก็จะผ่านไปได้เอง อย่างพี่พงษ์เนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง พี่พงษ์ก็ผ่านไปแบบอย่างเส้นยาแดงผ่าแปดก็มีนะ แต่ก็ผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ผ่านมาได้ สู้ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ